สวัสดีมือเข้าป่าจ้า เข้าป่าอีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้หนทางซอกแซกซะเหลือเกิน ใบไม้เหลือง มาเดาๆซาวๆด้วยจ้ะว่ารู้ว่าบ่รู้ว่าคือมันเขาเจ้าเก็บออกเบิดแล้วคือแม่นเห็ดตายเบิดแล้วบ่อากาศติดลบกลางคืนพ่อใหญ่ยังว่าโอ๊ยเห็ดพวกเธอบ่เหลือดอกเพิ่นว่า ตายแล้วมันติดลบเพิ่นน่ะว่า
อืมแต่หิมะเขายังไปขุดเอาอยู่
เออหิมะก็เคยขุดมาแล้วอยู่มาท้ากับคนไทยสนอกว่านะอย่าท้ากับเซียนเก็บเห็ดสนอกว่านะมาสองคนคือเก่าจ้ะพี่น้องจอดแล้วจ้า จ้ามื้อนี้โสกผ้าเข้าป่าคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องมาลุ้นกันเนาะว่าสิได้บ่มื้อนี้แดดแดดส่องแดดดีดีแต่ว่าลมลมพี่น้องยามนี้ยามลมเด้จ้ะพี่ไปทางใดนี่ไปทางนั้นก่อนบ่หรือว่าจังใดลงไปนั่นก่อนแม่นบ่นั่นได้ก้มแล้วพอจะลงไปก้มแล้วก้มแล้วไปพี่น้องไปลุ้นกันว่าจะได้บ่มื้อนี้เข้ามาคือมาพ้อแต่เห็ดเตี้ยแต่บัดนี้เห็ดเตี้ยหลายหลายเห็ดกำลังใหญ่แหมพี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะซืบลืบอยู่กันปื๊ดโถหาเรียกเอาหาเรียกเอาเอาแต่ดอกพอเอาได้ละเอาขาเพิ่นเป็นคือสั่นคักแท้คือว่าเกิดอยู่เทิงอันเห็ดอยู่เทิงโน่นนะจ๊ะพี่น้องเห็ดอยู่เทิงโน่นจ้ะบ่ทันได้ลงไปเก็บไปเก็บหน่อยไปหาหลายจ้ะอืมมันไงบ่รู้ว่าเพิ่นสิใหญ่อีกบ่เด้อเด้อนี่แม่นพันธุ์เพิ่นซ้ำนี่คือเห็ดบวกไก่น้อยบ้านเฮาเลยจ้ะนะโอ้นี่ก็ดอกใหญ่อยู่จ้ะดอกใหญ่ก็มีอยู่ได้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 จะได้เกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ดอกดอกสีดำๆจักหน่อยจ้ะพี่น้องจุ่มแรกแขกหมานจ้าโอ้ยเบิ่งในข้างหลังพี่น้องนี่ เก็บเอารถเนาะเสียดายมัน เสียดายจักหน่อยอันหิมะก็สิลงบ่ใหญ่อีกดอกจ้ายายโสว่าน่ะ หิมะลงนี่ก็สิเรียบร้อยโรงเรียนจีน ปีหน้าพุ่นละจ้าจังค่อยสิมาอันนั้นใหม่บัดทีนี้มาเก็บใหม่จ้ะสิท่าให้เพิ่นใหญ่จั่งค่อยมาเอานี่บ่คือ เก็บประมาณอีกอย่างโดนก็สิเดือนสิ้นเดือน สิ้นเดือนเอ่อนี่ล่ะจ้ะเดือนตุลาเดือนของเรานี่ล่ะอืมบลูเบอร์รี่ก็เบิดหน่วยแล้วจ้ะพี่น้องที่คนไทยบ้านเฮาที่ไทยบ้านเฮามาตักกันแหมจ้ะนี่เพิ่นหล่นหมดแล้วเนาะเดี๋ยวตะกลางจ้ะพุ่นละปีหน้าฟ้าใหม่พุ่นละจ้ะตอนนี้หมดแล้วบ้านเฮาก็กลับบ้านกลับเฮียนหมดแล้วเนาะได้เงินได้คำเมียบ้านเมียซองหมดแล้วจ้ะปีหน้าเพิ่นก็สิโป่งใบโป่งหมากโป่งใบไม้แล้วก็โป่งดอกไม้จ้ะพี่น้องนี่ล่ะสภาพที่บ้านเฮาอั่นมาเก็บตะกี้ดกอากลากจ้ะแต่พวกยายสูมาเก็บเห็นใหม่ๆตอนนี้ก็เบิดแล้วจ้ะเห็ดชุดนี้ก็ชุดสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดเก็บเห็ดชุดนี้เบิดแล้วก็เป็นอันว่าหิมะตกแล้วบาดนี่เดี๋ยวไปทางไหนก็สิขาวจากภาคแล้วพี่น้องน้ำมื้อนี้ก็มาบ่ได้ละบาดนี่อืมปลานี่ก็พอได้ลุ้นอยู่จ้ะพี่น้องดอกใหญ่อยู่เด้อล่ะนี่ซุ่มเพิ่นดอกใหญ่ก็มีอยู่จ้ะดอกใหญ่ๆก็มีเพิ่นอยู่ใต้หญ้าเนาะงามอยู่จ้ะแบบนี้เสียงรถแล่นบึ้นๆพี่น้องลมก็มาเป็นช่วงเป็นช่วงโอ้ยลมบางหันลมมันจะเป็นลมแห้งคักบางหันโอ้ยเบิ่งจุ่มนี่พี่น้องกำลังอ่อนๆอ่อนๆเลยจ้ะกำลังสวยๆเลยอันไหนพอเก็บได้ก็เก็บไปโลดจ้ะพุ่นพุ่นขาอันขาสมขาสมซ้ำสางหลังอยู่จ้ะนี่ก็แม่นโอ้ยห้อยคนเหยียบกับปองกันพี่น้องเอ้ยแต่มันเพิ่นใหญ่อันคักๆเนาะคันมันเพิ่นใหญ่พร้อมกันวันเถาะคือสิสนุกหาเปล่าว่ายายโสว่าเอาอันไหนพอเก็บได้ก็เก็บจ้ะเก็บได้บ่เนาะบาดอีเมียกูเอ้ยหยิบเอา เห็ดป่านี่หลายหลายพี่น้องพิษแต่ว่าเพิ่นดอกน้อย ขาเพิ่นถึกแดดพี่น้องเอ้ย ขาเพิ่นถึกแดดสั้นสางนางอยู่เห็ดขาสมเนาะ ขาสมสมซะแล้ว เก็บเอารถจ้ะแบบนี้ ขายาวแน่ก็เอาเลยจ้ะ พี่ พี่น้อง แม่นมืดเลย อยู่ใต้ห่มอันใต้ห่มไม้ เพิ่นมักสิออกอยู่ใต้ห่มไม้จ้ะ เจ็บเจ็บเจ็บ เป็นหมู่เป็นหมู่ดีให้ยังวะ พี่เราไปทางไหนเนาะเนาะ มาสองคนคือเก่าจ้ะพี่น้อง นัดกันแล้วก็มาโหลดเนาะ สองคนมาสะดวกสบายจ้ะ พี่น้องเบิ่งเดือนนี้ เดือนนี้แผ่นดินเพิ่งเลยจ้ะ เบิ่ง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  แม่นขึ้นไปเบิดเลยจ้ะพุ่น ปื๊ด เดินบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งแหม เด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพุ่น ยายโซสิถ่ายให้เบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังสิเก็บเดี๋ยวจังสิเก็บใจเย็นๆใจเย็นๆจ้าใจเย็นๆ <laughs> ว้ายสะอ่อนคักเบิ่งแน่ พุ่นแม่ พุ่นแม่ยายโสว่าสิตัดจุ่มนั่นยายโสวางกรรไกรไว้เลยจ้ะวางกรรไกรไว้เลยยังวะ พุ่นน่ะ เบิ่งสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่จ้ะ ปื๊ดโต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 แผ่นดินเพิ่งแผ่นดินเพิ่งเลยเบิ่งนี่ หืมเก็บเดินนี่ระบาดนี่มานแล้วมานแล้ว ปุ่นทางหลังมีอีก เดี๋ยวดูดูดูเก็บเก็บเก็บก่อนเด้อพี่น้องเก็บก่อนเด้อ ฮึฮึฮึ เก็บก่อนเก็บก่อน ดอกใหญ่อยู่จ้าหมองนี่ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่ดอกใหญ่พุ่นน่ะ จุ่มเดียว กำเลยจ้ะ ขาเงาขาเงาได้ได้ได้ ฮ่าตัว หลายโพดหลายเลีย ว่าสิตัดว่าสิตัดเด้พี่น้องว่าสิตัดว่าที่นี่ว่างกันไก่เลยจ้ะ ป้าเก็บจะหนีไปหาเมียบ้านพุ่นเลยยายโซวะ ป้าเป็นเปลี่ยนจ้ะบ่นึกบ่นึกว่าสิหลายปานนี้ อันไหนพอหยิบได้ยายโสสิเอาเบิดเลยจ้ะ เพราะว่าจงไว้แล้วเพิ่นก็เพิ่นก็สิบ่ยั่งจังซี่นะ หิมะมาจังซี่เพิ่นก็สิบ่ยั่งยายโสก็สิค่อยเก็บไป อันใดพอเอาได้ก็สิเอาจ้ะ อุ้ยลงไปเก็บอันนั้นพุทธพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้ยหันหน้าหันหลัง ค่อยย่างไว้เด้อจ้ะมันสิเหยียบค่อยย่างไปจ้ะ อื้อทุนน่ะ เอาจุ่มนี้ก่อนเอาจุ่มนี้ก่อน เดินเดี่ยวเนี่ย เสียงรถแล่นบึ้นๆจ้ะพี่น้อง ไก่ทางจักหน่อย บ่เข้าไปในดอกจ้ะพี่น้องยามนี้มันมืด ยามนี้มืดไวแหม กองไว้จ้ะ พุ่นน่ะลมมาอีกแล้วจ้ะลมมาอีกแล้ว เอื้อนกันก็บ่ค่อยได้ยินเด้จ้ะ เอื้อนกันก็บ่ค่อยได้ยินต้องโทรหากันเอา คันบ่เห็นกันซะแท้ก็โทรหากันจ้ะ ได้เบิดจ้ะพี่น้องแบบนี้ สะออนบ่ให้มาเก็บจังได๋เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย บ่ให้มาจังได จังไดจังค่อยกำคือมึกอยู่บัดนี้แหม สั่นโซบโลบอยู่พะนะ เฮ็ดแห่งดอกดำๆงามๆซะแล้วพี่น้องบ้าน มีแต่ดอกอ่อนๆ เก็บซะแล้ว น้ำบ่ได้หดเนาะเกิดเอาเองเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมานตัวละ มาเก็บเห็ดมือใดก็พอได้อยู่จ้ะพี่น้องหมานอยู่ เป็นยังบุญอยู่กะจังวะ เก็บได้พอหยิบได้ก็หยิบเลยจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ เอ๊ะจะไปเก็บเป็นกองเป็นกองไว้จ้ะเป็นกองไว้ โอ้ย สะอ่อนแห้ง เก็บเป็นกองไว้จังค่อยตัดขาเนาะ สะอ่อนสะอ่อน จะได้ค่อยย่างย่างก็สิบ่ได้จ้ะพี่น้องต้องค่อยย่างไปเอาต้องค่อยย่างอ้อมเอาเพราะว่ามันสิเหยียบเนาะ นี่ล่ะคันคนบ่มาพ้อพี่น้องเอ้ยก็หมานจังซี่ล่ะจ้ะ เขาเจ้ามาพอเขาเจ้าก็ตัดไปเนาะต่างคนต่างหากินหาอยากพี่น้องบ่ได้ว่ากัน เสี่ยงดวงแล้วเนาะ เสี่ยงดวง โอ้ย ขางามแห้ง อ้อมข้างอ้อมเอวอยู่พี่น้องดิ เก็บเก็บเก็บ เนี่ยอีก ถอนหน่อยจ้ะจะค่อยขางาม พี่แล้วบอกว่าค่อยลกค่อยลกเอาว่าซั่นนี่จะไปลกฟ้าวเพิ่นนะว่า เมื่อยกันมันสิคำมันก็ลกฟ้าวแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นเนี่ยในห้องเพิ่นเนี่ย งาม กว้างไว้ ไว้ถอนจ้ะ อืมคุณน่ะได้สองสามกล่องพี่น้องเอ้ย เก็บเป็นกล่องไว้จ้ะพี่น้องนั่นกล่องหนึ่งอีก กล่องหนึ่งอีกพี่น้องอุ้ยยังบ่ทันได้เบิดจ้ะยังบ่ทันได้เบิดจ้ะ ต้องไปทางใดดอกเก็บอยู่นี่เลยมื้อนี้ อืมสะอ่อนพี่น้อง อุ้ยเจอแจ็คพอตอีกแล้วพี่น้องอยู่ข้างทางเลยบาทที่เนี่ย สงสัยคนยางไก่เนาะ คนยางไก่ไปไก่มาบ้างเนี่ยคุณน่ะ นี่แม่คุณแม่คุณแม่ พุ่นพุ่นพุ่นบ่แม่นมีแค่นี้เด้จ้ะบ่แม่นมีแค่นี้เด้ พุ่น เพียอีก ปาดโธ่ วังหันกับว่ามันคักแล้วพี่น้องเอ๋ยบาทนี้ยังมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆ พูนเต็มไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งเห็ดเหลียงบาทที่เหนียวเห็ดเหลียงก็มีบาทนี่ เห็ดเหลียงมันปูก็มีโอ้ย ปาดปาดปาด คุณอ่ะ ดอกใหญ่ๆ พูนพี่น้องเต็มสายไปพุ่นไหม พุ่นพุ่นยาวไปหอดพุ่นเลยพุ่นพุ่น ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเด้อเก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บก่อนเด้อ ข้างทางข้างทาง คนมาคนก็สิย่างไก่เด้อเนาะพี่น้องว่าบ่ ไปเก็บในในก็น่าบ่สิว่าได้ว่าติ โอ้ยเห็นเห็ดเราสั้นบาทที่นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บ บาทนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องได้บาทนี้ คือโปดคือเลียแต่เฮ็ดสวีเดนปีนี้เนาะ โปดเลียอีหลีเด้ พอแต่ละหมองนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย เก็บกองไว้เก็บกองไว้เจ้าจังค่อยสิตัดขา พี่เราคือสิแม่นเข้าไปทางในพี่น้องเอ้ย ตัว เจอแต่ละกลุ่มจอแต่ละกลุ่มมาติ สุกเล่มแต่ข้างนอกดีแล้ว หลายหลายหลายพี่น้องเอ้ยหลายหลาย ต้องเก็บเอาเก็บเอาเงี้ยวๆจ้ะเวลาเขาตัดขาจังค่อยงามพี่น้องเวลาไปขายให้เพิ่นจังซี่นะ คันเขาเก็บสันหลายจังซี่เขาตัดขาจังซี่ บ่งามพี่น้อง เฮ็ดน่ะคันมีขาน่ะงามโลดจ้ะ อืม เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่จ้ะพี่น้อง เก็บเก็บเก็บ เอาเดินเดียวนี่ละ สิบ่ได้กลับขึ้นไปเอากระทังไม่ตีพี่น้องเว้ย แต่ดอกยังไง ปึงซึงปึงสิงอยู่ เสียดายเก็บบ่เบิดรถจ้ะ เสียดายเสียดายอันนี้ได้บ่นี่ อันนี้ได้บ่นี่ ได้ได้ได้ อืดพี่น้องเอ้ย นี่กำเอากำเอาเลยแม่ เหลียมือ โอ้ยปรุงไว้ก่อนจ้ะ เทั้งยางเหยียบพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีหมองยางแล้วบัดนี้เลี้ยวบ่เห็นเนาะค่าเจ็บแต่เห็ดยางเหยียบกระพ้องกัน โอ้ยเนาะ เนี่ย เป็นเงาเป็นเงาจ้ะ เห็ดเลี้ยงนี่ เห็ดมันปูกำลังอ้อๆ มันเกิดมองเดียวกันคักเนี่ย เก็บมันปูเก็บเอา บ่ได้หลายก็เอาไปกินจ้ะพี่น้องเห็นมันปูนี่ เอาไปซุปจ้ะ ได้หลายก็เอาไปขาย พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์มาว่ายายโซเก็บเห็ดไปขายเอาไปกินเรือไปขายยายว่าซั่นโอ้ยเอาไปขายได้จ้ะพี่น้อง ยายโซกินบ่เบิดดอกจ้ะ หลายซะเหลือเกิน แต่กินเนี่ยแต่เห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงอันนี้แหละจ้ะพี่น้องเห็ดอันนี้มัน อันเพิ่นเปิดรับซื้ออันอยู่โกดังจังซี่นะยายโซก็เก็บขายอย่างเดียวจ้ะพี่น้องเอาเงินจะเอาเงิน อุ้ยพวกนี้ เอาเห็ดเห็ดเห็ดมันปูกับมันเกิดเป็นจุ่มกันบาที่นี่ จุ่มเดียวกัน จุ่มเดียวกัน โอ้ย พูดนะ เห็นมันปูก็สิได้ขายอยู่ดอกแก้วแล้วเบิ่งแล้ว เห็นมันปูเหลืองเนาะ บ่เบิดกันยังบ่เบิดไง เก็บอีก เก็บอีก โซก็โชคดีอีกแบบนึงนะพี่น้อง อันอยู่สวีเดนนะเขาเจ้ามีอัน โกดังมีโรงงานเขาเจ้าอันรับซื้อเห็ดซื้อผลไม้อยู่ใกล้บ้านจังซี่แหม ที่นี่เวลาเฮาเก็บมาจังซี่เฮาก็ไปขายไปหยังสำบายสำบายพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ดูไปหาว่าแต่ดูไปหาไปเก็บมาขายจ้ะ บ่อึดอยู่อึดกินเนาะซ้ำสิกินสิอยากซ้ำสิกินสิใส่พี่น้องเอ้ย พูดนะ ยังบ่ทันได้แก่ว่าสิเบิดอยู่พี่น้องโอ้ย เดี๋ยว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 หญ้าออกก่อนจ้ะหญ้าออกก่อน รื้อหญ้าออกก่อนอ่ะ พี่แล้วก็มิดซีรีจ้ะพี่น้องผู้มาน้ำกันก็ได้ ก็สิไปอักเอาเห็ดที่ใดผู้นี้ <laughs> พ่อเห็ดหลายคือกันนั่นแหละจ้ะเพราะว่าคันหลายก็ต้องหลายเป็นป่าคือกันเห็ดจ้ะ นี่ เห็ดเป็นกองไว้แล้วก็สิตัดขาพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง เก็บเก็บ กลุ่มแรกกลุ่มสองก็ว่ามันกลุ่มนี้ก็ว่ามันคักแล้วพี่น้องมาพ้อกลุ่มนี้อีก แห้งดอกไงบาทที่นี่ โอ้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 เหียมือ เหียมือเหียมือ นี่อยู่ในเหือนี่ก็แม่นเด้พี่น้อง เดี๋ยวยายโซไปปรุงไว้ก่อนอยู่สิมาเหือเอาไหมจ้ะ เก็บออกให้หมดเลยจ้ะ เสียดายเสียดาย ปีนึงจะค่อยเกิดขึ้นมาให้เก็บเทียนึงดอกเนาะเก็บคักๆโลดจ้ะ อันนี้ยายโซสิหือไม่ออกก่อนเด้อ อันดอกใดดอกใดยังจังค่อยสิเอาดอกใดอันข้อขาดก็บ่เอาเลยจ้ะ บ่งามก็บ่ไปขายเพิ่นละ ได้อยู่งามอยู่งามอยู่ อันไหนข้อหลุดข้อขาดก็บ่เอา สวยอยู่สวยอยู่ อาดมาพอเห็ดเหลืองมันปูอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอากลากอยู่พุ่นน่ะ ปื๊ดเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย ใส่บ่มีคนมาพอเนาะนี่เนาะ เก็บจ้ะเก็บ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  เห็ดมันปูเห็ดมันปูจ้ะ เดี๋ยวจังค่อยไปตัดทำความสะอาดออกจ้ะพี่น้องลกสักก่อนจะลกสักก่อน พิงเออเฮออยู่วันนี้แม่ยางมากแม่ ยายโสว่าสิขึ้นไปหารถจ้ะ ว่าสิขึ้นไปหาพี่แล้วนะว่าเราอยู่ไสจังสินะ นี่ก็มาขอหมูเห็ดมันกูบาดทีเหนียวอ๋อ เก็บสิคะเก็บสิคะ โอ้ย หนาแดนน้อยนึงจ้ะพี่น้องแต่ก็ใส่ได้จ้ะแข็งดีอยู่จ้ะ เนี่ย นี่จุ่มเดียวเนาะ เดี๋ยวยายโสทำความสะอาดก่อนด้วยจ้า เอาเลยจ้าแดดส่องตาเลยจ้าพี่น้องยายโสก็สิขอกลับก่อนนะจ้ะ บาทที่นี่ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งตาต้นจนจบเนาะจ้ะขอบคุณผู้ที่กดติดตามทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า ย่างขึ้นโน่นก่อนจ้ะบาดนี่
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every